เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Pgamer นะช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาจัด tierlist นะครับผมผลปีศาจทุกผลนะครับผมในเกม Grand Piece Online ในหมวดหมู่ของตีโรงงานนั่นเองนะครับผมหรือว่า Factory นะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมสักหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราจะไปจัด tierlist กันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมถ้าช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 500 Subscribe นะครับผมพี่จะทำการแจก Giveaway นะครับผมผลใน Grand Piece Online นะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเชิญรับชมคลิปต่อเลย แล้วก็เช่นเคยนะครับผมถ้าใครที่อยากใช้เซิร์ฟวีนะครับผมหรือว่าอยากใช้เซิร์ฟวีเล่นกับพี่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการแปะไว้ให้ตรงบริเวณมุมขวาบนของ tierlist เลยนะครับผมสามารถเข้าเซิร์ฟวีแล้วก็มาเล่นด้วยกันกับพี่ได้นะครับผมถ้าพี่มีเวลาว่างเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเล่นแล้วก็ไปจัดกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่ม tierlist กันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการตัดผลนะครับผมที่มันไม่ดีนะครับผมออกไปก่อนนะไว้อยู่ระดับ tier D ให้หมดนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทั้งตัวพี่แล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยนะ อย่างแรกเลยนะครับพี่จะตัดผลฮิวออกไปที่ underrate นะครับผมผลสปินไว้ที่ tier D ซูเกะไว้ tier D บาเรียไว้ tier D นะครับผมเมโลไว้ tier D นะ ผลยางอันนี้พี่เอาไอ tier C แล้วกันนะครับผมแล้วก็ผลกิโลไว้ tier D ผลได้ไว้ tier D เอ้ยผลได้ไว้ tier C แล้วกันนะครับผมแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ผลแรกนะครับผมนั่นคือผลยามีนะ ผลยามีเนี่ยจะเป็นผลที่มี skill นะครับผมที่ดีอย่างเดียวก็คือ skill X นะในการตีโรงงานนะครับผมสำหรับในการเคลียร์มอนแล้วก็ตีบอสเนี่ยค่อนข้างดีนะในสำหรับตีบอสรอนะครับผมเพราะว่าผลมืดเนี่ยมี skill crowd control ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ skill X เนี่ยทำ damage ได้ดีกับคอโรงงานมากๆเลยนะก็สำหรับพี่พี่คิดว่าให้สักประมาณ tier S แล้วกันนะครับผมสำหรับผลมืดนะต่อไปผลแมกมานะครับผมเป็น tier S เลยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าผลแมกมาเนี่ยมันดีมากๆเลยครับผมเป็นผลที่ตีเจ้าทะเลก็ดีนะครับผมตี projectile นะครับผมแล้วก็มี skill ultimate ที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะสำหรับผลแมกมาต่อไปผลพิษนะครับผมพี่ให้อยู่ tier S นะครับผมมันทำได้ดีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับผลพิษ ผลบอมนะครับผมตอนแรกเนี่ยพี่กะจะให้สักประมาณ tier B แล้วนะครับผมแต่ว่าพอพี่ลองไปใช้เองเนี่ยถ้าวางระเบิดนะครับผมหรือว่าไอ้ท่า bomb trap เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้าง damage ได้เยอะเลยนะสำหรับพี่พี่คิดว่าอยู่สักประมาณ tier A ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับผลบอมเพราะมันสามารถเล่นได้หลายสายนะครับผมแล้วก็ skill วาง trap ของมันเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมสำหรับคอในโรงงานนะต่อไปผลโยมีพี่ให้อยู่ tier C ครับผมผลโฮโลพี่ให้อยู่ tier C ครับผมเพราะว่าไอ้ท่า X ของผลโฮโลโฮโลนะครับผมหรือว่า mini Hollow Barrage นะครับผมไม่สามารถแปะโรงงานได้นะพี่ก็เลยไว้ให้ tier C นะครับผมผลสปริงพี่ให้ไว้ tier C นะครับผลน้ำแข็งพี่ให้ไว้ tier B แล้วกันนะครับสำหรับการตีโรงงาน ผลโมจิพี่ให้ไว้ tier S นะครับผมผลพาวพี่ให้ไว้ tier B แล้วกันนะครับต่อไปเป็นผลสายฟ้านะผลสายฟ้าเนี่ยพี่ไว้ให้ tier B เหมือนกันนะครับผมผลที่พี่ไว้ให้ tier B เนี่ยคือเป็นผลที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมตีพอได้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ดีเท่ากับผล tier S หรือว่า tier A บวกๆนั่นเองนะต่อไปผลแสงนะครับผมผลแสงเนี่ยในร่างปกติของมันยังไม่ awake เนี่ยพี่ก็คิดว่ามันโหดแล้วนะพี่คิดว่าให้ประมาณ tier S ละกันนะครับผมสำหรับผลแสงยังไม่ตื่นนะต่อไปเป็นผลเงานะครับผมผลเงาเนี่ย พี่คิดว่าน่าจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผลเงา น่าจะให้ไว้สักประมาณ tier A แล้วกันนะครับผม พี่ไว้ tier B แล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ตีโรงงานครับผมใช้ตีรอเนี่ยจะดีมากแต่ว่าถ้าใช้ตีคอโรงงานเนี่ยจะไม่ดีเลยนะ ต่อไปเป็นผลสั่นนะครับผมผลสั่นเนี่ยจะดีเกี่ยวกับการเคลียร์ลูกน้องนะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีบอสนะครับผมสร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับการเคลียร์หรือว่าตีคอโรงงานเนี่ยพี่คิดว่าให้อยู่ประมาณสัก tier B แล้วกันนะครับผมสำหรับผลสั่น ต่อไปเป็นผลฟินิกซ์นะครับผมผลฟินิกซ์เนี่ย พี่ให้อยู่ tier S นะครับผมให้อยู่ tier S เลย นะครับผมเพราะว่าผลฟินิกซ์เนี่ยมี skill hybrid นะครับผมเอาตัวรอดได้ดีสร้าง damage ได้นะครับผมทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผลฟินิกซ์นะพี่ก็เลยให้ไว้ประมาณสัก tier S แล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นผลหิมะนะครับผมผลหิมะเนี่ยตอนแรกนะครับผมมันทำการ มาแบบโหดมากเลยนะครับผมตอนผลหิมะมันมาใหม่ๆนะเพราะพอหลังๆมาเนี่ยโดน nerf ยับเลยนะครับผมพี่ให้อยู่ประมาณสัก tier A แล้วกันนะครับผม tier A แล้วกันนะครับผมได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะ ต่อไปเป็นผลเมระเมระนะครับผมผลเมระเมระเนี่ย พี่คิดว่านะครับผมผลนี้เนี่ยควรที่จะอยู่สักประมาณ tier A บวกบวกแล้วกันนะครับผมพี่อยู่ tier A บวกบวกแล้วกัน ถามว่ามันดีเท่าผลแสงไหมพี่คิดว่าไม่ดีเท่าผลแสงนะ แต่ว่ามันก็โหดพอๆกับผลมืดนะครับผม พี่คิดว่าให้ประมาณสัก tier S ไปเลยแล้วกันนะครับผมอยู่ข้างหน้าผลมืดหนึ่งขั้นนั่นเองนะ ต่อไปเป็นผลโอเปนะครับผมผลโอเปเนี่ยถ้าใช้ในการตีโรงงานเนี่ยพี่คิดว่าควรอยู่ประมาณสัก tier S หรือไม่ก็ tier A นะ แต่ว่าผลโอเปเนี่ยพี่ใช้ตีโรงงานแล้วพี่ก็ว่ามัน damage แรงนะ แต่ว่าถ้ามันก็ใช้ได้แค่ไม่กี่ skill นะครับผมสำหรับผลโอเปพี่ให้ไว้ประมาณ underrate แล้วกันนะครับผม อันนี้น้องๆต้องลองใช้เองนะครับผมหรืออยู่ที่ความถนัดส่วนบุคคลด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นผล Gravity นะครับผมผล Gravity เนี่ยพี่ให้ tier A เลยนะครับ skill มันค่อนข้างดีมากๆนะครับผมแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสเคลียร์มอนหรือว่าตีคอโรงงานนะ อันนี้พี่ให้ tier A เลยแล้วกัน ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงผลนี้ไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ ผลทรายนะครับผมผลสุนะสุนะโนมีนั่นเองนะครับผมซึ่งผลนี้เนี่ยเป็น skill เดียวนะครับผมคือ skill X เลยนะที่มันทำ damage นะครับผมตามความกว้างของบริเวณตัวมอนนะซึ่งถ้าไปใช้ในการตีบอสอย่างเช่นเจ้าทะเลนะครับผมคราเคนบอสปิก้าตัวใหญ่นะครับผมหรือว่าจะเป็นตี factory เนี่ยถ้า X นะครับผมมันจะ scale damage นะครับผมตามขนาดของศัตรูนะครับผมยิ่งศัตรูเนี่ยที่เราไปตีนะครับผมขนาดตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับผมถ้า X เนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage แล้วก็ดึงประสิทธิภาพได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมและคราวนี้เนี่ย พอเวลามันตัวใหญ่นะครับผมมันก็จะระเบิดทีนึงก็จะ damage รุนแรงมากเลยนะครับผมตามไซส์ของขนาดตัวนั่นเองพี่ก็เลยคิดว่าให้ tier S ไปเลยนะครับผมเพราะว่าผลทรายเนี่ย skill X ทีเดียวเนี่ยขึ้นถึง 2,300 ได้ขึ้นถึง 2,000 หรือไม่ก็ 3,000 ได้ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับผลทรายนะ ต่อไปเป็นผลพระนะครับผมผลพระเนี่ย พี่คิดว่าให้อยู่สักประมาณ อันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่านะครับผมผลพระเนี่ยแล้วแต่บิวด้วยนะครับผมบางคนเนี่ยเล่นใช้ผลพระเป็นแค่ผลธรรมดานะครับผมบางคนใช้คู่กับสายดาบแต่ว่าถ้าเอาประสิทธิภาพของตัวผลอย่างเดียวเนี่ยพี่คิดว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมสำหรับในการตีบอสแล้วก็ตีมอนนะ พี่คิดว่าให้สักประมาณ underrate แล้วกันนะครับผม คล้ายๆกับโอเปะเลยนะครับผมเพราะว่า พี่ใช้ผลพระแล้วก็ผลโอเปะไม่เก่งเลยนะครับผมพี่ก็เลยให้ tier underrate ไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่ดึงประสิทธิภาพของสองคนนี้ออกมาสูงสุดไม่ได้จริงๆนะครับผมพี่รู้สึกว่าแบบพี่เล่นไม่ค่อยเก่งนะสำหรับผลสองคนนี้นะ ต่อไปเป็นผลทองคำนะครับผมผลทองคำเนี่ย อันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ย skill AOE ค่อนข้างโอเคนะระยะใช้ได้นะครับผมตีบอสดีแต่ว่าตีคอโรงงานไม่ดีนะครับผมพี่ให้อยู่ประมาณ tier B แล้วกันสำหรับผลทองคำนะครับผม ต่อไปผลยาง V2 พี่ให้อยู่ tier A นะครับ ผลยาง V2 เนี่ยตีบอสดีนะครับผมตีมอนก็เฉยๆนะแต่ว่าตีคอโรงงานค่อนข้างโอเคนะสำหรับผลยางมี damage ที่โอเคนะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้าง cooldown ไวพอสมควรเลยพี่ให้ tier A แล้วกันนะครับผมต่อไปผล สโมกนะสโมกพี่ให้ประมาณสัก tier B แล้วกันนะครับผมส่วนสโมกเนี่ยดีแค่เคลียร์มอนกับตีบอสนะแต่ว่าในการตีโรงงานเนี่ยพี่คิดว่าเฉยๆมากนะครับผมสำหรับตีคอโรงงานนะ ต่อไปเป็นผลเพทาโนดอนนะครับผมผลเพทาโนดอนเนี่ยพี่ให้ tier S เลยนะครับผมผลเพทาโนดอนเนี่ยเป็นผลที่มี skill ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแล้วก็เป็น skill hybrid ใช้ได้ทั้งสองร่างนะครับผมตีได้ทั้งมอนตีได้ทั้งบอสแล้วก็ตีทั้งคอนะแล้วก็ skill X นะครับผมร่างแปลงร่าง full form ของเพทาโนดอนเนี่ยที่มันเป็นคลื่น Air Slash นะครับผมถ้าพี่จำไม่ผิดสร้าง damage ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่า Air Slash แล้วก็ทำการติด damage burn ด้วยนะ พี่คิดว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมสำหรับผลเพทาโนดอน แล้วก็ผลสุดท้ายนะครับผมนั่นคือผลแสงตื่นนั่นเองนะครับผมผลแสงตื่นเนี่ย พี่ก็คงไม่มีคำอธิบายเยอะแยะอะไรมากมายแล้วนะครับผมผลแสงตื่นเนี่ยทำได้ดีทุกอย่างจริงๆในเกมนะไม่ว่าจะเป็นการตีบอสตีคาเคนนะครับผมตีมอนตีคนหรือว่า PVP PVE หรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับผมผลแสงตื่นเนี่ยแทบจะรับจบหมดทุกงานเลยนะครับผมเพราะว่าผลมันเนี่ย balance และก็ดีมากๆเลยนะครับผมถือว่าทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ tier list ในวันนี้นะครับผมถ้าใครอยากมีความคิดเห็นที่ต่างกับพี่นะครับผมสามารถคอมเมนต์แล้วก็มาบอกได้นะครับผมว่าคิดว่าตรงไหนเนี่ยควรเลื่อนไปตรงไหนบ้างนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการจัด tier list นะครับผมผลใน Grand Piece Online นะครับผมในหมวดหมู่ Factory ในวันนี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่สักหนึ่งทีนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ